สวัสดีครับผมเซียนปั๊บ Psurvival ครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในรายการยิงปลานะครับผม ก็วันนี้มาเฝ้าหมายเดิมๆซ้ำๆอีกแล้วนะแต่ว่า ท่านผู้ชมน่าจะไม่เคยได้เห็นกันนะครับเป็นหมายที่เคยมายิงเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนช่วงน้ำท่วมนะครับ ตอนนั้นแต่ก่อนมันจะมีต้นไม้ที่ผมเคยขึ้นอยู่ตรงนั้นตอนนั้น นี่เขาโดนตัดทิ้งไปแล้วไม่รู้ใครมาตัดนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมา ขึ้นต้นไม้นะครับจริงๆผมไม่ถูกกับต้นไม้เท่าไหร่แต่ว่า ได้ซื้อเปมานะครับ <laughs> ต้องยอมจริงๆนะถ้าอยากขึ้นต้นไม้ต้องซื้อเปมามันจะสบายต่อตัวผมนะ ก็ผมว่าเคยมาผูกแล้วรอบหนึ่งตรงนี้นะครับ ตอนนั้นยังไม่เจอปลานะครับแต่ว่าณตอนนี้คือ น้ำมันขึ้นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า จะมีโอกาสได้เจอตัวได้เจออะไรบ้างไหมนะครับผม เดี๋ยวอาศัยเนี่ยพวก กอผักบุ้งที่ลอยๆเนี่ยนะครับ ก็เห็นด้วยอะไรมั้งเคยขึ้นมาแล้วนี่นะ เดี๋ยวเหมือนจะมีลูกคอกชะโดหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยตรงนั้น นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะต้องผูกเปอะไรให้เรียบร้อยก่อน นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนสำเร็จเสร็จภารกิจเลยแล้วกัน วันนี้ก็ต้องใช้อาหารอ่อยนิดนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เปได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่ สบายมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเฝ้านะ อ่อยอาหารไปแล้วแล้วก็ เอาลำลงไปปุ๊บอาหารมันดันเข้าป่าตรงนี้หมดเลย <laughs> หลังๆนี่ผมไม่ค่อยใช้ลำกับอาหารสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลำกับอาหารมันจะชอบดันกันไม่รู้เป็นเพราะอะไร เนี่ยดันเข้าป่าเลยถ้าปลามาขึ้นเนี่ยมันจะเข้าข้างๆนี้แทนนะครับ ถ้ามันมากินอาหารน่ะแล้วความบรรลัยมันจะเกิดขึ้นถ้ามันมาขึ้นน่ะเพราะว่า ตรงที่เราอยู่มันเป็นประตูน้ำเนาะแล้วข้างๆแม่งเป็นปูนนะส่วนใหญ่เขาจะทำข้างๆเป็นปูนนะ แต่มันปลามาขึ้นน่ะถ้าพลาดปุ๊บลูกดอกผมเจ๊งเลยนะน่ะ ผมก็ลืมคิดไปว่าเอาอาหาร ลืมไปว่า พลาดเลยเอาลำลงไป ก็ไงเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเดือดหรืออะไรยังไงแต่ว่าความบรรลัยมันเกิดขึ้นแล้วล่ะ มันมองยากด้วยมุมเนี้ยว่าผมนั่งเนี้ย มุมมันอยู่เนี้ยมันมองยากด้วย ยิงยากด้วยถ้าจะยิงจริงอ่ะ ยังไงเดี๋ยวรอดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่าตอนนี้มันเวลาประมาณ 9:30 ได้นะครับผมตีเวลาสักชั่วโมงนึง ไม่เจอก็ย้ายนะครับ แต่ขอให้มันได้เถอะ จะได้ไม่ต้องไปถ่ายที่อื่นต่อนะครับผมยังไงเดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะได้ผลงานหรือเปล่านะ มา นั่งสบายก็จริงแต่ขอให้มันได้ตัวแล้วกันวันนี้ ปกติผมไม่ค่อยถูกกับต้นไม้นะครับ ขึ้นต้นไม้พอเหยียบกิ่งก้านไม้ ก็เมื่อยไม่ใช่อะไร ซื้อเปมาก็เลยจบๆแม่งซะ น้ำมันเริ่มน้ำมันขุ่นด้วยวันนี้ น้ำมาเพิ่งระบายมาแต่ว่าถ้าเจอก็น่าจะแจ๋วอยู่ ตอนนี้ที่เจอก็จะมีแค่ พวกแก๊งปลาเข็มนะครับปลาเข็มนี่มันเป็นปลาที่ signature มากสำหรับคนยิงปลานะ มันเหมือนเป็นปลาต้อนรับแขกอะแบบ <laughs> แล้วคือมันเป็นปลาที่เขาไม่ค่อยนิยมมันเอาไปกินกันสักเท่าไหร่หรอกผมแม่งก็ไม่แดกหรอก ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขายิงเล่นกันยิงทดสอบความแม่นกัน ผมไม่ทดสอบความแม่นหรอก ปลาใหญ่ยังยิงไม่โดนเลยไม่ต้องพูดถึงปลาเล็กหรอก ที่แรกกอผักบุ้งอะมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ จริงๆผมกะว่าจะลากกอผักบุ้งเนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตอนอ่อยอาหารนะให้อาหารมันเกาะกับผักบุ้งไว้นะครับ ก็ส่วนใหญ่กอผักบุ้งมันจะชอบมีปลามากินอาหารนะ น่าจะเป็นพวกตะเพียนทอง น่าจะใช่นะ ปัญหาของการมายิงที่นี่เลยคือหนึ่ง หมา มันเยอะแล้วหมามันชอบจังไร เดินลงน้ำไปอ่ะอย่างฝั่งนู้นตอนผมผูกเป๋มันก็เดินลงไปเฉยๆเลย แต่มันก็ช่างแม่งเถอะ อย่ามาขึ้นฝั่งนี้ก็พอ เห็นก็ลูกคอกชะโดนี่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าหายไปเลย ตอนนี้เจอปลาเข็มแม่ง จึงยอมรับจริงปลาเข็มแม่งใหญ่วะ ผมไม่ยิงหรอกปลานิลใหญ่ๆผมยังยิงยังไม่อยากจะโดนเลย เจอปลาเข็มนี่ผมพอเลย เย็ดแม่เจอปลานิลนะแต่แม่งเป็นปลานิลจิ๋วเว้ย นี่หลายตัวเลยข้างหน้าริมหญ้านะครับนี่ บานเลย มีแต่ปลานิลจิ๋วๆผมผ่านมาอ้าวเย็ดแม่ปลานิลมาขึ้นตรงนี้ ผมบอกแล้วมุมนี้มันเป็นมุมที่ขึ้นเปมันเป็นมุมที่ อับสายตาสำหรับการอ่อยอาหารนะ ที่แม่งมองไม่เห็นปลานิล เจอแต่ปลานิลจิ๋วเนี่ยพอผมเปิดคลิปปุ๊บแม่งหายนี่ คือไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะตอนนี้ผมไม่แน่ใจ เจอแต่ปลานิลจิ๋วๆเดี๋ยวจะยิงสักตัวหนึ่งเห็นมี สัก3-4 นิ้วจะลองเทสปืนหน่อย เฮ้ยเจ้าหมาหมามันมากวนนะคุณผู้ชม ยิงไปนี่ปูนเน้นๆเลยเนี่ย ปูนแท้ๆเลย เดี๋ยวจะลองยิงดู นี่แอบขึ้นอีกแล้ว โอ้โหปลานิลจิ๋วฮะเลยคุณผู้ชม จริงถ้ายิงจริงอะลงไปยิงข้างล่างแม่ง work กว่าเว้ย แต่ถามว่าปลานิลจิ๋วเราจะยิงไปเพื่ออะไรนั่นแหละคำถาม เดี๋ยวผมจะเลือกตัวที่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่ที่สุดอะ ยิงหมดไม่สนปลาเล็กปลาใหญ่ นี่บาเลย เยอะจริงปลานิลจิ๋วเนี่ย สักพักปลานิลใหญ่ขึ้นตรงนี้นี่ฮาเลยนะ มัวแต่ดูปลาจิ๋ว สักนัดดิสักนัดดิอย่างเงี้ย โหกลัวปูนว่ะไอ้เหี้ย ยิงไม่โดนในปูนเน้นๆเลยนะเนี่ย ถ้าขึ้นออกมาตรงนี้สักหน่อยนี่ผมจะไม่ว่าเลยผมยังกล้ายิง ไปตามแม่มาสิ นี่นะ มันมีป่าขึ้น ในป่าผักบุ้งนะเว้ย เอ้ยขึ้นป่ะ แต่ยิงได้ป่ะวะมุมนี้ โอ้โหยิงไม่ได้ว่ะมุมไม่ให้ว่ะ นี่ถ้าเจอตัวใหญ่นี่กูอดแดกแล้วเนี่ย เฮ้ยโดนซะด้วยไอสัตว์ <laughs> วิ่งแนบเลย ปูนเปล่าก็ไม่รู้ โหไม่น่าไปยิงแม่งเลยเนี่ย พันไปหมดเลยเนี่ย ไม่หลุดปะ สายวิ่งไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย แม่งยิงแม่งเล่นซะ นี่โดนซะด้วย ทำมันเล่นไป มาแล้วว่ะ จะไซส์ปลาเกลือเขาเรียกไซส์ปลาเกลืออย่างเงี้ย จะโดนอะไรวะเนี่ย เอาลูกดอกเช็คลูกดอกก่อนนี่คุณผู้ชม เย็ดแม่กูยิงแม่งเอาขึ้นมาได้คิดดู เช็คสภาพลูกดอกกันว่าคุณได้ไปต่อหรือไม่ ไม่มีใครเขาบ้าถ้าผมลกเชื่อผมดิ เออว่าไม่เท่าไหร่นี่หว่าได้อยู่ เราต้องลงไปเอาปลาออกเดี๋ยวลงก่อนว่าต้องเอาปลาไปแช่ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวปลดปลาก่อน เย็ดแม่เยี่ยมีปลามาขึ้นปลาใหญ่ ว่าแล้วเย็ดแม่ยิงปลาเล็กปลาใหญ่ขึ้น จริงๆมันปล่อยมันก็รอดนะไอ้เจ้าตัวเนี้ย เพราะว่ามันเข้าหาง จริงๆปล่อยได้แต่ว่าผมไม่ปล่อย เดี๋ยวแม่พอยิงปลาเล็กปุ๊บปลาใหญ่ขึ้นเรียบร้อย ตัวแรก ใส่ถังน้ำแข็งแช่เลยอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับเดี๋ยวหาแต้มเพิ่ม จะยิงไปปักตรงนั่นอ่ะ แล้วลากเข้ามาน่าจะลากได้อยู่ ไปดูว่ามีปลาขึ้นอีกวะ <laughs> ยิงแม่งสะบัดมันอะปลาลงปลาเล็กอะดูลูกดอกยังปกติอยู่ ลูกดอกเรายังปกติอยู่ รีโหลดอะไรของกูวะเนี่ย ยิง ไซส์มันก็ปลาเกลือ แต่แม่งเล็กเกินอันนี้ ตัวไซส์สักฝ่ามือนะผมแม่งสบายได้เนี่ย ฟาร์มแม่งสบายเลยเนี่ย ไซส์แม่งเล็กเกินอันนี้ยิงให้ดูเฉย ยิงเอาคลิปอะง่ายๆกูเจอตัวแล้วกูยิงเอาคลิปก่อน ตะเพียนฟงตะเพียนทองเข้า ฝนมาด้วยนะ จะเฝ้าได้นานหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว อย่างน้อยทำที่ไว้ก็ยังดี แต่ยิงแม่งไปไกลๆอะปืนแล้วลาก เข้ามาโอเคกว่า ยิงต้องผักตบได้ก็โอเคแล้ว เล้งหน่อย ออกเกือบหมดสปูน เดี๋ยวผมจะดึงไอ้พวกนี้เข้ามา ดึงเท่าที่เราทำได้นะครับ อย่าเริ่มรูดต้องค่อยๆดึงค่อยๆตกมัน ยิงโดนข้อกอใหญ่อะสบายแล้วลากสาวมาเลย จะดึงให้หญ้ามันเข้ามาอยู่กับเรานะมันจะดีกว่า ทีนี้ก็เจอพวกปลานิลจิ๋วๆค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีชาวบ้านที่เขาดักลอบแถวนี้มาแนะนำ ว่าเขาเจอพวกปลากระสูบปลาอะไรนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า วันนี้เราจะเจอไหมซึ่งผมภาวนาให้มันเจอนะครับ ตอนนี้ผมดึงหญ้าเท่าที่ผมดึงได้แค่นี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันมีโอกาสที่หญ้าจะเด้งกลับไปแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้หญ้าตอนนี้มันมีแรงอัด ลมพัดหน่อยหนึ่งก็ไปแล้วผมดูจากสภาพนะครับก็เลยต้อง คร่าวๆเท่านี้แต่จริงไม่รู้ว่าในใต้เบาะจะมีเชือกมีอะไรเหลือๆบ้างไหมเพราะว่า เกี่ยวไว้หัวหนึ่งอะแล้วตรงกับต้นไม้ไว้ก็ไม่มีปัญหาครับอย่างนั้น มันก็ไม่ไหลไปไหน เพราะว่าผมสังเกตตั้งแต่ขึ้นต้นไม้แล้วก็ เคยมาเฝ้าตอนยังไม่ถ่ายคลิปก็ความรู้สึกว่า เหมือนกับว่าปลามันจะขึ้นกับผักบุ้งเนาะ อย่างที่เขาบอกเลยมันจะมีปลานิลอะไรเงี้ยมา กินพวกยอดผักบุ้งตอนนี้กูเจอปลานิลแล้วยิงแม่งสักทีดิ ยันแม่ยิงแม่งเล่นหมดอะ โดนกี่ตัววะเนี่ย โดนหรือไม่โดนวะนะ เบายังวะ ขึ้นเรียงกัน3ตัวเลย <laughs> อย่ายิงแม่งเล่นซะ ไม่น่าโดนวะ โอ้โหไม่โดน เอาครับกำลังจะย้ายที่เย็ดแม่ ปนินกลับมาขึ้นอีกแล้ว เพิ่งหนีนะเว้ย สัตว์ผมกำลังจะย้ายที่แล้วผมเตรียมสถานที่ใหม่แล้วเนี่ย แหมขึ้นล่อตาล่อใจยิงแม่งซะ เหี้ย โอ้โห มึงตัวเดียวนี่ลากมาทั้งเกาะเลยปะเนี่ย จะหลุดปะเนี่ย ไม่หลุดหรอก โดนกี่ตัววะตัวเดียว แหมกำลังจะย้ายที่เลยคุณผู้ชมเนี่ยเก็บไป เอาตะขอไปดึง อันนี้ออกแล้วด้วย เอาไปดึงนั่นน่ะไปดึงผัก ออกแล้วด้วยแม่มาขึ้นล่อตาล่อใจยิงแม่งซะ เหี้ย กี่ตัวกระเปียกหนึ่ง ยิงแง่งซะ นี่ครับ ตัวกระเปียกหนึ่ง ยิงแม่ง กำลังจะย้ายที่เลยแหมมาขึ้นไม่หนีด้วยแล้วขึ้นแล้วไม่หนีด้วยนะ ขึ้นไม่หนีด้วย แม่งแหกหมดอะตัวแม่งอะดึงเมื่อกี้เนี้ย ไปอยู่กับอีกตัวนึงไป